เอาพ่อเชียง ไทยดีที่สุรินทร์เนาะ
ครับ
ก็เป็นคนที่นักวิจัยเนาะ คนนี้เป็นนักวิจัยสุดยอด
นักวิจัย
นักวิจัยสุดยอด ทดลองโน่นนี่นั่น ถ้าไม่มีพ่อเชียง ไทยดีเนี่ย การตอนมะละกอจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็เอาไอ้ยอดกระสัง ไอ้ต้นกระสังไปเสียบยอดมะนาวมะพร้าวส้มโออะ ต้นกระสังก็พ่อเชียง
คนแรกเหมือนกัน
ของโลก ของประเทศ
โลกเลย
ทดลองตอนทุกอย่างที่ขวางหน้า ตอนไปตอนมา แล้วตอนที่ประทับใจที่สุดคือตอนต้นมะพร้าว คือตอนแรกเนี่ย พ่อเชียงทำไง ตอนต้นมะพร้าว ทำไมตอนต้นมะพร้าว พ่อเชียงว่าที่ผมตอนต้นมะพร้าว เพราะว่าเราก็คิดไปว่าถ้าแก่ไป ต้นมะพร้าวสูงขึ้นมันแก่ไปเนี่ย เราก็เอาขึ้นเอาลูกไม่ได้ใช่ไหม เราแก่แล้วปีนไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเอาตอนได้แล้วเอามาลงตั้งเตี้ยๆ เราก็ปิดเอาเลย ถ้าใช้ลูก คือเราใช้ลูกแล้วลูกมันไม่ไปทำงานให้ เราก็ไม่ต้องทะเลาะกับมัน ลูกมันไม่เชื่อฟังหรอกเด็กทุกวันเนี่ย เราก็มาตอนลูกมะพร้าว
ให้มันเตี้ยเก็บกินเองเลย
วิธีตอนยังไง แกก็เอาไม้ไผ่เนี่ยไปตอก ทำทอยเนี่ยขึ้นไปนะ เอาไม้ไผ่เนี่ยแหลมๆ ไม้ไผ่เผาไฟแหลมๆ ไปตอก ยาวขึ้นประมาณสักเมตร ครึ่งเมตรอะ ตอกเฉลียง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 รอบ เหมือนเราตีบ่างสมัยก่อน รอบ แล้วก็เอาแล้วเฉลียงขึ้นอีกสลับบางให้มันเป็นกรวยอะ
ให้มันกรวย อ๋อ
แล้วก็เอาไอ้ขุยมะพร้าว เอาดิน เอาอะไรขึ้น ปีนขึ้นไปลงไปใส่ ใส่ พอใส่เสร็จก็มาเอามีดมาหั่นข้างล่าง แต่หั่นไม่รอบนะ หั่นตามแห่งเพื่อให้มันตกมันเลี้ยงมา หั่นตามแห่ง เพื่อให้มันเกิดราก ก็คือปั้นน่ะ ก็แกตอนนี้อยู่มาหมดเลย ผลปรากฏว่าสุดท้ายปีสองปีไปบรรยายร่วมเจอกัน ไอ้พ่อเชียง ตกลงมะพร้าวที่ตอนเป็นยังไง ทำไมตอนต้นมะพร้าว เอาตอนนี้ คือพ่อเชียงถาม ตอนแรกแกไปประชุมไปบรรยายที่แถวมหาลัยเกษตรศาสตร์แหละ ไปเจออาจารย์ในมหาลัยเกษตรศาสตร์ แกก็ยอมว่ายอดของประเทศไทยต้องที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะเรื่องตอนเรื่องนี้
ครับ
แกก็ถามอาจารย์ มะละกอตอนได้ไหม อาจารย์คนหนึ่งกำลังถอยรถจอด บ้า
บ้า
แกก็อุตส่าห์ถามดีๆ ทำไมบอกว่าบ้าวะ
ครับ
แกก็ไปถามอาจารย์คนหนึ่ง อาจารย์ ไอ้มะพร้าวตอนได้ไหม เฮ้ย ใครตอนต้นมะพร้าว ไปเลย แล้วก็ไม่บอกนะว่ามีใครตอนแล้วตอนไม่ได้อะไร แกรอจะฟังอ่ะ แต่ไม่มีคำตอบเลย แกก็เลยไม่เข้าไปต่อแล้ว อาจารย์เดียวก็ไม่ถามแล้ว กูไปตอนที่บ้านกูดีกว่า แบบนี้กูเสียเวลามากเลย มาถามอาจารย์เนี่ย ไม่มีใครตอบ แทนที่จะตอบว่ามีคนตอนแล้วนะลุงคนนั้นตอนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ แกจะไปถามว่ามันเป็นยังไง แกจะได้เสียเวลา แล้วแกก็พอเสร็จปุ๊บแกก็ไปเจอตอนรอบหลังแล้วแกเอาลงแล้ว แกบอกว่าอีกประมาณปีหน้าเนี่ยแกจะเอาลง แล้วตอนนั้นก็จะเอาลงมาปลูก ไปเจอกันตอนหลังมา ก็ผมก็ไม่ได้ไปสวนแกนะ ไปเจอกันในที่ประชุมนะ ตอนคืนมานอน พ่อเชียง ตกลงไอ้มะพร้าวเนี่ย ที่ตอนเนี่ย เอาลงมาหรือยัง เอาลง อู้ ลงยากมากเลย แล้วเป็นไงอ่ะ เอาลงมาปลูกแล้วมันเป็นยังไง ออกรากนะ แต่ออกไม่เยอะ ออกนิดเดียว รากมันออกนิดเหมือนกัน ออกไม่เยอะ แล้วทีนี้มันก็เลยรากมันดึงอาหารไปใส่ต้นไม่พอ เพราะมันเยอะมากเลยตาย แล้วก็ตายเลย แต่ผมไม่ยอมนะ ผมกำลังทำใหม่อยู่ กำลังจะเอายอดมะพร้าวลงดินให้ได้ <laughs> ไปปลูกหนึ่งอายุ3 ปี
เออ
3 ปีมันขึ้นโคนแล้วกำลังมาแกก็เอาไอ้ ไปจอบไปขุดอีกด้านหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วเอาเสาใหญ่ๆมาฝังแล้วก็เอาแม่แรงมาดันดันยอดมะพร้าวให้มันค่อยๆให้รากมันค่อยๆขาดแต่ขาดไม่หมดนะคือค่อยๆดันอาทิตย์หนึ่งมาดันหน่อยหนึ่งให้มันเอ็นให้มันยอดไปเรียน
อืม
คือดันให้มันยอดมันไปต่ำๆไม่ได้
อืม
คือจะให้ยอดมะพร้าวต่ำอะเป้าหมายอะ
อืม
คือดันไปดันไปถ้าดันแรงรากทางนี้ขาดเยอะมันจะตายแกก็ดันดันนิดหน่อยเอาน้ำมาใส่จาน หลายๆวันดันดันสุดท้ายพอมันไปปุ๊บมันจะเงยขึ้นแกก็เอาไอ้ กระสอบทรายอ่ะมัดติดกันสองอันไปพาดยอดไว้ไม่เงยหัวไปพาดใต้ยอดมัน <laughs> พอมันจะล้มลงไปแกก็เอาขอนไม้ไปพาดไว้
เออ
พอจะโผล่ขึ้นแกก็ทับไว้ทับไว้ไปยาวๆไปนะ ผมก็ไปเห็นแล้วตอนนี้ไปเห็นแกทำ
อืม
พ่อเชียงทำไมเพี้ยนอย่างนั้น <laughs> จะเอายอดมะพร้าวลงดินได้ สุดท้ายไปเจอกันตอนหลังผมถามว่าตกลงว่ามันจะออกลูกไม่ออกลูกก็เรารู้กันนะเจอกันไปชุมอะไรไม่รู้ไปบรรยายจริงพ่อเชียง ถามก่อนมะพร้าวพ่อเชียงเป็นยังไงโอ้จะพูดเลยพ่อคำเดือผมเห็นแล้วอยาก ไปฆ่ามันทิ้งลูกชาย <laughs> ลูกชาย
อืม
อยากฆ่ามันทิ้งทำไมล่ะพ่อ ลูกชายคนโปรดของผมอ่ะมันไม่เคยไปกลับบ้านในปี2 ปีกลับบ้านครั้งหนึ่งนะลูกชายที่ไปเรียนครูที่เรา แล้วมันกลับบ้านแล้วผมก็ไปอยู่มาประชุมบรรยายอะไรสักอย่างหนึ่งอะลูกชายอ่ะมันไม่รู้
ตัดทิ้ง
มันนึกว่าพ่อเนี่ยพยายามล้มต้นมะพร้าวแล้วล้มไม่ลง <laughs> มันเอาขวานฟันมันก็ล้มเลยนะ ตัดไปท่อนเลยเจ็บเยอะพ่อ แกโกรธ สุดท้ายแกก็ไปเสียบยอดมะพร้าวเสียบยอดมะพร้าวก็คืออยากให้มีหลายๆยอดมะพร้าวต้นเดียวกันก็ไปขุดเง่ามะพร้าวไอ้ขุดตรงโคนใหญ่ๆอ่ะ
อืม
แล้วเอามะพร้าวที่ปลูกเกิดแล้วก็เอาลูกมันค่อยๆทอออกมาปลูกเป็นหลุมเอาดินไปใส่แล้วเอาไปเสียบยอด ก็เสียบเหมือนกันนะแต่มันไม่โตเพราะว่ามันหาอาหารจากแม่มันไม่ได้
ไม่
ก็ทำแบบเนี่ยนี่ก็คือสุดยอดของนักวิจัยนะแต่เรื่องไรนาสมเรื่องอื่นแกลองอันหนึ่งที่ผมว่าผมรับไม่ได้ก็คือแกลองว่า แกอยากรู้ว่าปลาช่อนเนี่ยมันจะกินเขาบอกว่ามันกินปลาเล็กปลาน้อยถ้ามันเข้าไปในบ่อมันกินเกลี้ยงเลย แกก็ไปลองเอาปลาช่อนตัว8 กิโลก็8 ขีดสองตัวไปปล่อยบ่อหนึ่ง สองตัวปล่อยบ่อหนึ่งบิดน้ำออกหมดนะแล้วปล่อยน้ำลงไปแล้วปลาช่อนสองตัวนี่ปล่อย กะว่ามันเริ่มมีไข่แล้วปล่อย แล้วแกก็ปล่อยปลานิลปลาในอ่ะอย่างละ4,000 ตัว ลงไปบ่อ
ตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วก็ล้อมผ้าเขียวไว้เป็นที่แกก็อยากรู้ว่ามันจะกินกี่ตัว ผลปรากฏว่าพอบิดบ่อมาเนี่ย เหลือปลาอยู่ประมาณ6-7 กิโลปลาพวกปลาเล็กปลาน้อย แล้วมานับดูเหลืออยู่ 4,000น่ะอย่างละ 4,000 ตัวเนี่ยเหลืออยู่270กว่าตัว ที่มันกินไม่หมด
อืม
แล้วไอ้ปลาตัวละ8กิโลเนี่ย8ขีดเนี่ยมาชั่งได้9ขีด9ขีดได้เพิ่มขึ้นอีกขีดหนึ่ง แต่เสียปลานี่4,000ตัวแกว่าอย่าเลี้ยงปนกันเลยไม่ได้ จะลองไปแล้วคือบอกเลยอย่าเลี้ยงปลาแบบนี้ถ้ามีปลาช่อนต้องเอาออกมันกินเท่านี้เท่านี้แกมีไว้หมดเป็นนักทดลองนักวิจัยเนาะนี่คือพ่อ
เป็นทดลองวิจัย
แต่ว่าเรื่องนี้เราไม่เคยเห็นพ่อคำเดื่องคุยที่ไหนนะมันเป็นเรื่องใหม่
ไม่มี
คุยยังไงเขาบอกให้พูด5
ครับ
นาทีแล้วพูดยังไงใคร้จะให้พูดได้
โอ ครับ
เวลาเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่
ขึ้นเวทีผมให้แค่5 นาทีเท่านั้น
5 นาทีบอกชื่อตัวเองด้วย
ผมที่จะ
บอกที่อยู่ด้วยบอกเบอร์โทรศัพท์หมดแล้ว ไม่เหลือหรอก5 นาทีไม่เคยได้
อัน นี้พ่อเชียงใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเจงใจดีเนาะแต่ก็ทำได้นะสวนสมปลูกไผ่ปลูกอะไรหลายอย่างเนาะสุดท้ายมะละกอแกก็หาวิธีตอนจนเอา
ไม่พอ
ฟันแล้วก็เอาอะไรไปใส่แล้วมัดจนได้
ได้
ตอนนี้ก็กลายเป็นวิชาการที่ได้จากพ่อเชียง
มะละกอได้ มะละกอเองก็ตอนได้
แล้วเสียบยอดอะไร ไม้ข้ามมันก็คือกระสัง
อืม